สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับสาลี่เพากระบะสาลี่เล็กนะครับ คันนี้ลูกค้าจะเอาไปลากกับรถกระบะนะครับ เอาไปลากยางนะครับลูกค้าคันนี้ส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพากระบะ ความกว้างที่160นะครับยาวที่2เมตร20ลูกค้าเอาแค่นี้นะครับ2เมตร20นะครับคอกสูงที่80เซนนะครับ เหล็กรางน้ำ4นิ้วเสริมด้วย3นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กับรถกระบะ อาจจะมาดูไม่ใหญ่มากครับแต่ดูเล็กๆน่ารักดีมีฝาท้ายนะครับ มีฝาท้ายนะครับ คันนี้ในราคาที่ 31,000 บาทนะครับ 31,000 บาทพร้อมส่งนะครับ คือตอนนี้ราคาจะแรงนิดนึงนะครับ แต่ของเราก็ทำด้วยคุณภาพนะครับแล้วก็ รับประกันสินค้า1ปีนะครับ ก็มีสะท้อนแสงมีไฟท้ายให้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ไฟท้ายก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผม ขอให้ว่างก่อนนะครับจะจัดส่งให้นะครับท่านไหนที่ <laughs> ยังไม่ได้ส่งก็อาจใจร้อนเอาไปซื้อก่อนได้นะครับผม เราโทรมาหาผมแล้วกันนะครับหรือแจ้งผมมาเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ250 บาทนะครับ ก็ มันเป็นความผิดพลาดของผมนะครับพอดีผมส่งงานแล้วผมไม่ได้มีเวลาที่จะเข้าไปในร้านนะครับ มีแต่โทรสั่งแล้วก็ส่งงานต่างจังหวัดครับ อันนี้160เนี่ย บังเอิญว่าคันนี้ผมถอด จากไททันผมนะครับเป็นเพลา เป็นกระทะ5รูจากไททันเลยนะครับเป็นกระทะบรรทุกแล้วก็เป็นยางบรรทุกนะครับ พอมาใส่ใน160ล้อก็จะโผล่นิดนึงครับนิดนึง นะครับแต่ก็ทรงตัวดีนะครับทรงตัวดี นะครับ แต่ถ้าให้เสมอล้อก็ต้องเป็นกระทะธรรมดานะครับ จะได้ไม่พ้นไม่โผล่นะครับ อันนี้ก็ใส่กระทะบรรทุกให้นะครับยางก็ยางดีครับยางบรรทุกครับไม่เคยรั่วนะครับเส้นนี้ผมวิ่งมาประมาณ 40,000 กว่าโลนะครับแต่ว่าก็ไม่รั่วนะครับ ไม่เคยรั่วเลยนะครับใช้งานดีไม่กินข้างด้วยนะครับยางบรรทุก แข็งแรงทนทานครับถ้าได้สนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ 0833383507 0833383507 ขนาดนี้ไซส์นี้นะครับ เอาตอนนี้ก็เอาสัก 30,000 แล้วกันนะครับพอดีว่าคันนี้มันไกลก็เลยคิด 31,000นะครับ ส่งที่อำเภอปากชมนะครับ ใครที่สนใจก็ราคา 30,000นะครับแต่อาจจะยาวกว่านี้หน่อยนึงอาจจะเป็น2เมตร2เมตร50ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ30เซนประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเอา2เมตร20นะครับเพื่อเอาไปพ่วงกับรถกระบะ ครับจะได้ไม่ ไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่าตัวท้ายก็2เมตรยี่นะครับ ของรถกระบะ2เมตรยี่ตัวนี้ก็2เมตรยี่นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยนัดลูกค้าไว้4 ทุ่ม นะครับ แล้วคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ